แต่กระแสหลักเห็นว่าการทำลายราชวงศ์จินชาวหนีเจินของมองโกนั้นมาจากความแค้นล้วนๆ ไม่มีความเมตตาปะปนแม้แต่เสี้ยวเดียว ในบันทึกเหมิงตาเป้ยลู่ครับ ซึ่งเป็นบันทึกเกี่ยวกับมองโกและตาตา บันทึกไว้ว่า ในรัชศกต้าติ้ง ในรัชกาลจินซื่อจง ที่ได้รับการยกย่องว่ามีเมตตามีคุณธรรมสูงส่งเช่นพระเจ้าเหยาและพระเจ้าชุน บันทึกนี้บอกว่า เมื่อพวกตาตายังอยู่ในถิ่นฐานเดิมของตน ในช่วงรัชสมัยต้าติ้งของราชวงศ์จิน มีคำเล่าลือกันในเหยียนจิงและดินแดนของชาวชี่ตันว่า ตาตามา ตาตาไป ขับไล่ขุนนางจนไร้ที่อยู่ เมื่อจินซื่อจงได้ยินเรื่องนี้ก็ตกใจ กล่าวว่าต้องเป็นพวกตาตาแน่ ที่จะเป็นภัยใหญ่หลวงของแผ่นดินเรา จินซื่อจงจึงมีคำสั่งให้ส่งทหารบุกเข้าไปในดินแดนที่ห่างไกลและกันดาร โดยจะส่งทหารไปทางเหนือเพื่อฆ่าล้างบาง หรือจะเรียกให้รุนแรงก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โดยสังหารชายหนุ่มฉกรรจ์ จนกระทั่งทุกวันนี้ ชาวจงหยวนยังคงจดจำเรื่องนี้ได้ชัด กล่าวว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในมณฑลซานตงและเหอเป่ย ไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่ขายชาวตาตาเป็นทาสเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ที่ถูกทหารปล้นชิงมา ตามบันทึกที่ว่านี้ครับ นี่คือยุทธวิธีการลดจำนวนประชากร โดยทุกๆ สาม ปีจินซื่อจงจะส่งกองทัพกำลังชั้นยอดออกไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มองโก จินซื่อจงมีเมตตาดั่งเหยาและซุ่น ให้อภัยศัตรูได้เกือบทั้งหมด ยกเว้นพวกมองโก กวาดล้างทางเหนือสุดขอบแดนรกร้าง นโยบายคือมุ่งสังหารชายฉกรรจ์ชาวมองโกทั้งหมด และจับเด็กมองโกทั้งหมดเป็นทาส ผลก็คืออย่างที่กล่าวไปว่า ในซานตงและเหอเป่ยไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีตาตามาเป็นทาสรับใช้ นโยบายนี้ทำให้มองโกได้รับความเสียหายอย่างหนัก และก่อให้เกิดความเกลียดชังทางชาติพันธุ์อย่างรุนแรง นอกจากยุทธวิธีลดจำนวนประชากรที่ว่าแล้วครับ ยังมีอีกสองยุทธวิธีที่ใช้รับมือกับพวกมองโก อย่างแรกก็คือการขุดคู ราชวงศ์จินได้สร้างคูน้ำขนาดใหญ่ลึก สอง เมตร ตามแนวชายแดนทางตะวันตกเฉียงใต้ติดกับมองโก แนวคิดนี้คล้ายกับการสร้างกำแพงเมืองจีน ชาวมองโกได้ชื่อว่าเป็นนักรบบนหลังม้า คูน้ำลึกจึงสามารถขัดขวางการโจมตีของทหารม้าได้ และทุกๆระยะทางช่วงหนึ่งจะมีการสร้างป้อมปราการขึ้นมา ป้อมปราการเหล่านี้ทำหน้าที่สองข้อคือแจ้งเตือนภัยและถ่วงเวลาเพื่อรอกำลังมาช่วยเสริม